ติดลบเยอะเกินนะ เดินไปรับต้องเดินไปรับโอ้โห จอมยุทธทั่วล่ามาชุมนุมครับ สัญญาณสถานฟ้า ว้าวสุดยอดไปเลย เราจะไปบุกป้อมนี้กัน โอ้ค่าอำนาจผมเยอะมากเลย <laughs> ระดมพลระดมพล มามามา โอ้ แปดพัน เฮ้ยเราเสียเมืองเหรอ อย่านะ เมืองนี้ไม่เสียนะครับไม่เสียโอเค ทำไมมันบั๊กวะเนี่ย บั๊กเป็นติดลบวะ อย่างนี้มันต่อไม่ได้เนี่ย อย่างเงี้ย พรุ่งนี้ได้ต่อโปรเจกต์ ไหนไหมครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีครับน่าจะได้ต่อครับ รวมกำลัง แม่ทัพนับหมื่น อย่าเพิ่งออกสิ เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป มารวมกันก่อน โอ้หมื่นหนึ่ง ระดมกองกำลังนับหมื่น <laughs> เถื่อนจัด กองกำลังอะไรวะเนี่ย <laughs> มากันเป็นหมื่นครับ ตายตายตาย อ้าฮ่าฮ่า บุกป้อมสุดท้ายมากันเป็นหมื่น มากันหมดอ่ะ เอาเลยลุย เซฟไปก่อน หนึ่งหมื่นสามพันมาตีป้อมที่มีกันอยู่สี่ร้อยโอ้ เอาให้อีกแล้วป้าจันพาผมทำอะไรเนี่ยฮะ คุณพาผมทำอะไร ไม่เข้าใจเลย แบบค่าอำนาจนี่แบบลดหวบนะ เอาอะไรทำไมมันค้างนะเนี่ย เอาทำไมมันค้างอ่ะ เอา what ไม่นะ กูว่าแล้วแม่งค้างเลย แม่งใช่เลยอ่ะ อ่า เรียบร้อยดี <laughs> มันคืออะไรฮะ เรียกแม่ทัพเป็นหมื่น โอ้ กูว่าแล้ว